สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai วันนี้ ก็มากับ Glock สิบเก้า Mariner อีกหนึ่งกระบอกนะฮะเป็นของ พี่นพนะฮะก็เอามาให้ ทางสำนักปรับแต่งให้นะครับเปลี่ยนชุดสปริง ทั้งหมดนะฮะเป็นของ Safetec แล้วก็ ขัดลื่นนะครับ ตามสูตรของทางสำนักเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ Glock สิบเก้า Mariner กระบอกนี้ก็เป็นกระบอกที่ห้าแล้วนะครับ
นี่นะครับ Glock สิบเก้า Mariner นะครับอันนี้เราเคลียร์ปืนเรียบร้อยแล้วนะฮะตะกี้ก่อน ทำการถ่ายนะฮะ นี่นะฮะสิบเก้า Mariner นะครับกับชุดของ Safetec นะฮะอันนี้ Disconnector นะฮะแล้วก็เป็นชุดสปริงนะฮะทั้งหมด นะฮะแล้วก็จะมีใส่ บอแม็กนะฮะพี่นพเขาก็เลือก ไม่เอาสีแดงฮะ <laughs> แกบอกว่าขอสีดำแล้วกันก็จัดให้นะฮะสีดำ นะฮะบอแม็กสีดำ โอเค ตะกี้ผม ลอง ชั่งน้ำหนักไกดูแล้วนะฮะมันก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม ปอนด์นะฮะตัวนี้ก็เดิมๆนะฮะพี่เขาบอกว่ายิงไปแค่กี่นัดนะฮะพี่นพ
ห้านัดครับ
ยิงไปแค่ห้านัดเองนะครับเพื่อนๆก็ เดิมๆเลยนะฮะก็ประมาณ สี่จุดสาม นะฮะ ก็ดึงตรง ปลายๆหน่อยนะฮะถ้าดึงตรงโคนๆก็จะขึ้นไป ห้าหก ปอนด์เลยนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลอง เปลี่ยนนะครับชุดสปริงเข้าไปก่อนนะฮะ โดยที่ยังไม่ขัดลื่นนะฮะเดี๋ยวเราใส่ชุดสปริงเข้าไปก่อน ว่าน้ำหนักไก จะลดลงมาเหลือกี่ปอนด์นะฮะแล้วก็ ยิงง่ายแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆโอเค เปลี่ยนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ Glock สิบเก้า Mariner อันนี้นะฮะใส่ชุดสปริง Safetec เข้าไปเรียบร้อย Disconnector ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาลองชั่งดูนะฮะว่า ได้กี่ปอนด์ก่อนอื่นเลยจับปืนทุกครั้ง พึงระลึกเสมอว่าปืนกระบอกนั้นมีกระสุนบรรจุอยู่ดังนั้นเคลียร์ปืนทุกครั้งนะฮะ โอเค ลองดู ครั้งที่หนึ่ง ตะกี้เราได้อยู่ที่ สี่จุดสาม นะฮะตอนยังไม่ได้เปลี่ยน วันนี้เหลืออยู่ที่ สองจุดสอง ปอนด์ ครั้งที่หนึ่ง สองจุดสอง ปอนด์ จาก สี่จุดสาม นะครับเหลืออยู่ที่ สองจุดสอง ครั้งที่สองก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ครั้งที่สาม สองจุดสอง สรุปก็คือตอนนี้ เปลี่ยนชุดสปริงของ Safetec เข้าไปครับก็จะมี Disconnector นะครับ Conpro ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็น Safetec Spring Kit ตัวนี้นะฮะ น้ำหนักไกจาก สี่ ปอนด์กว่าๆก็จะเหลืออยู่ที่ สองจุดสอง ปอนด์นะฮะก็ทำให้ ใช้งานง่ายขึ้นนะฮะใช้งานง่ายขึ้น ทีนี้ก็เพื่อนๆลอง ไปหามาเปลี่ยนดูนะฮะถ้าไม่มีหรือหาไม่ได้ยังไงก็ลอง ทิ้งท้ายคอมเมนต์ไว้นะฮะลองปรึกษาผมมาได้นะฮะ นี่ก็ สองจุดสอง ปอนด์ Glock สิบเก้า Mariner เดี๋ยวเราไปขัดลื่นกันนะฮะให้มัน smooth กว่านี้นะฮะ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำการ ขัดลื่นนะครับชิ้นส่วน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ subframe นะฮะนี่ก็วิบวับเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ นี่สะพานไกนะครับตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยว ก็ต้องส่งไปให้น้องเท่นะครับ Trigger Custom นะครับทำการ ปรับแต่งชุดสะพานไกให้นะฮะตัวนี้เดี๋ยว เอาไปลองยิงดูก่อนครับตัวนี้แล้วก็ตามมาด้วย ตัวดัน นี่เลยนะฮะ ขอรั้งปอกนะฮะ แล้วก็ชุดเข็มแทงชนวนนะครับบวกด้วยสปริงของ Safetec นะฮะ Disconnector ตัวนี้ก็เป็นของ Safetec นะฮะแล้วก็สปริงคืนไกก็ของ Safetec นี่นะใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ สมอ ล็อกเข็มแทงชนวนนะฮะตัวนี้ก็ทำการ ลบเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็ขัดลื่น ขัดเงาเรียบร้อยนะฮะ พ่วงด้วยสปริง ของ Safetec เช่นกันนะฮะตัวนี้
สีเนี้ยขัดโอเคเลยนะ
ก็ใช้ยกชุดเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น
สีดำขัดกับครับ
สปริงคัพนะครับของ
Mariner นะฮะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนฟันเฟืองนะฮะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นร่องรีดน้ำนะฮะทำให้เข็มแทงชนวนพุ่งเข้าไปหา primer ได้ อย่างอิสระนะฮะจะได้ไม่มีแรงต้านเอง ถ้ากล็อกธรรมดาของเพื่อนๆอยากจะ ยิงในน้ำหรือยิงใต้น้ำได้ก็ไปซื้อหาได้นะฮะตัวนี้สปริงคัพตัวนี้นะฮะที่ร้านโอรานของเรานั่นเอง นะฮะก็ไม่แพงนะฮะ นี้ก็ซื้อหามาใส่ได้นะครับก็จะทำให้ ปืนก๊อกของเราเหมือนมาริเนอร์เลยนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะมีอยู่สองชิ้นนะฮะสปริงคัพตัวนี้ อ่า ก็เดี๋ยวเราลองประกอบดูนะฮะแล้วก็ลองชั่งน้ำหนักไกดูว่า เป็นยังไงนะฮะจะได้กี่ปอนด์นะฮะแล้วก็เดินไกราบเรียบแค่ไหนนะครับเพื่อนๆไปดูกันเลย Glock สิบเก้า Mariner นะฮะตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเราขัดลื่นไปนะฮะเดี๋ยวลอง ไปวัดน้ำหนักไกดูว่าจะได้กี่ปอนด์นะครับแล้วก็การเดินไก smooth แค่ไหนนะครับเพื่อนๆวัดดูนะครับครั้งที่หนึ่ง สองจุดสอง นะฮะ นี่อยู่นี่ สองจุดสอง ปอนด์นะฮะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับนี่นะครับก็ ยอดเยี่ยมเลย ครั้งที่สาม ก็อยู่ที่ สองจุดสอง ปอนด์นะครับ อ่า ที่ สองจุดสอง ปอนด์เพราะฉะนั้นก็สรุปได้เลยว่า หลังจากขัดลื่นแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ปอนด์นะครับจาก สี่จุดสาม นะครับไกเดิมๆของ เจ้า Mariner กระบอกนี้นะครับเพื่อนๆอ่า เดี๋ยวจะลองให้ พี่นพนะครับลองดูว่า หลังจากทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆ
เพื่อนนี้ก็ส่งมอบ Glock สิบเก้า Mariner เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ เดี๋ยวพี่นพ
ครับ
ลอง เดินไกลดูฮะนี่เราเคลียร์ปืนเรียบร้อยนะฮะก่อนถ่ายเพื่อนๆ
ครับผมนพสุวินทวงศ์นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้เอา Glock Mariner Glock สิบเก้า Mariner นะฮะ
ครับ
มาให้
พี่แนน
พี่แนนดูน้ำหนักตอนแรกที่เดินก็อยู่ประมาณ สี่จุดสามค่อนข้างที่จะแข็ง
ครับ ครับ
เดินไม่ไหวกระตุกไกล
เดินไม่ไหวครับต้องวิ่งอย่างเดียวฮะเดินไม่ไหว
ต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็ตอนนี้ปรับแต่งแล้วก็อยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง หรือ สองจุดสอง นะครับ
<laughs> ครับ
เราก็เปลี่ยนสปริงขัดลื่น
ครับ
แล้วก็มีเบาะแม็กที่ยังไม่ใส่ เดี๋ยวก็จะกลับไปใส่นะฮะ
ครับ ครับ
ใส่เองด้วย
ใส่เองด้วยฮะเพราะว่าเกียวหวานไปแล้ว
นะ เมื่อวานไปแล้ว นะครับ ก็ก็ลองดูคือตอนแรกพอเปลี่ยนสปริงไปแล้วเนี่ย ปืนค่อนข้างที่น้ำหนักเบา
ครับ
นะครับแต่ว่าการเดินไกเนี่ยยังไม่เรียบพอ
อือฮึ
ก็ทำการขัดลื่น
ครับ
พอขัดลื่นเสร็จแล้วเนี่ยลองมาเดินไกแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ smooth ขึ้น
ครับ
แล้วปืนตัวเนี้ยมันก็เดินไกได้เรียบ
อือฮึ
น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย
ครับ อ่ะ
นะโอเคนะก็เหลือเหลือแต่งไกอีก
ครับ ครับ
ปรับแต่งไกตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนศูนย์เปลี่ยนอะไรก็สามารถ ไอ พี เอส ซี ได้แล้วแบบ standard
วิ ใจเย็น
นะล้อเล่นผมล้อเล่น
<laughs>
นะก็ถือว่าดี
ครับ
คุ้มราคา
ครับ
ไม่แพง
ไม่แพงครับ
นะครับเลี้ยงเบียร์อย่างเดียวพอนะครับค่าแรงไม่คิด
<laughs> ค่าแรงไม่คิดตามนั้น
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ Bullet and Thailand
กัน Gun and Bullet in Thai
Bullet Gun Gun and Bullet in Thai
โอเค
นะครับพี่แนนคนนี้มีรายตัวปรึกษาได้หรือติดตามทางเพจได้
ครับ ครับ ครับ
นะผมรับประกัน
ขอบคุณพี่นพมาก
ผมรับประกันชัวร์
ชัวร์
นกสุวินวงศ์ชื่อนี้ไม่มีเสียครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี นี้ผมและพี่นพขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย